ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชม ผลงานการขุดโคกหนองนาอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแต่งเก็บงาน ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็แต่งเก็บไปได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ อ๋อก็เหลืออีกแค่ น่าจะประมาณ100 เมตรครับ ก็น่าจะจบนะครับสำหรับงานตัวนี้ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นงานโคกหนองนาโมเดล ในเนื้อที่3 ไร่นะครับ ทำการขุดโดยเอิร์ธสายจกเองนะครับ ก็ ตอนนี้สภาพรถก็ดูไม่ได้เลยนะพี่น้อง <laughs> ขออภัยนะครับ มาดูครับน้ำใสมากนะพี่น้อง น้ำแถวนี้นี่โอ้ถือว่าออกดีครับ แล้วก็ใสมากครับนี่ครับ เป็นความต้องการของใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่อยากจะมีแบบนี้นะครับ ขุดสระเสร็จน้ำออก พร้อมใช้นะครับ ถ้าได้เจาะบาดาลติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ด้วยน่าจะดีนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำการปรับแต่งไปได้เยอะแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็แต่งเสร็จแล้วครับ ฝั่งนี้เหลือฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ แถวนี้ลมแรงครับ ลมแรงมาก ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ มีต้นไม้รอบนะครับ ลมเย็นสบายครับ มีร่มไม้เยอะแยะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ